สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมา ตอบปัญหาให้กับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ของผมนะครับ ในช่วงตอบปัญหารักตัดขั้วหัวใจกับซินแสหมิง เริ่มที่คำถามนี้กันเลย นะครับ เดี๋ยวผมเอนทางนี้ดีกว่าอ่านโอเค จะอ่านได้กว้างกว่านะฮะ ดิฉัน แต่งงานมา 8 ปีแล้ว นะครับ แต่งงานมา 8 ปีแล้ว สามีเป็นคนชอบเรื่องทางเพศ นะครับ สามีเป็นคนชอบเรื่องทางเพศ แล้วก็วงเล็บว่าเซ็กจัดนะครับ แต่ดิฉันเองตั้งแต่คลอดลูกคนที่สอง ไม่มีความรู้สึกทางเพศเลย นะฮะ ปัจจุบันนี้มีปัญหากับ สามี ซึ่งสามีไปได้ คู่เป็นเสมียน ที่ทำงาน ซึ่งมีการศึกษาที่ต่ำ เอามาเป็นเมีย ดิฉันมีความทุกข์ใจ ประกอบกับสามีเองนั้นเป็นคนซึ่ง มีนิสัยค่อนข้างที่จะเปย์ มีนิสัยค่อนข้างจะเปย์หมายถึงว่าชอบ ใช้เงินเพื่อเปย์ผู้หญิงอะไรเงี้ยนะครับ ดิฉันควรทำอย่างไร แต่ตอนนี้หมดรักสามีไปนานมากแล้ว แล้วก็ไม่มีความคิดที่อยากจะอยู่กินหลับนอนด้วย อยากขอคำแนะนำจากท่านซินแสด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวนะ ผมเลื่อนนิดนึงเอานี้โอเค ลัคนา ดิฉันเคยผูกดวงไว้ลัคนาอยู่ราศีสิงห์ โอเค นะครับ แต่งงานอยู่กินกับสามีมา8ปีละ มีลูกด้วยกัน2คน นะครับ สามีเป็นคนที่ค่อนข้างที่ชอบเรื่องเซ็ก จัด จริงๆแล้วแม่งก็คือบ้ากามมาแหละ เอาง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้ร่วมอยู่กินหลับนอนกับสามี สามีก็ไปได้เสมียนเป็น ลูกน้องมาเป็น คู่อีกคนหนึ่ง จะทำยังไง ลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้ดาวบาปพระเคราะห์ยังตรึงอยู่ทั้งตำแหน่งจุดเกิดของคุณและตำแหน่งครอบครัว ทำให้มีแต่เรื่องจุกจิกปัญหางี่เง่าทำให้มีแต่เรื่องลำบากใจ นะครับจริงๆแล้วถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยคุณเองก็ไม่ได้ มีความสุขที่จะมีเรื่องทางเพศกับเขา และ สามีคุณก็เป็นคนเขาเรียกคนมักกะสัน นะมักกะสันนะครับ ก็ทำให้ อยู่กันยากนะครับแล้วช่วงนี้ดาวมันส่งผลไม่ดีผมแนะให้คุณสบายใจแล้วกันคือคุณพยายามปล่อยไปอย่าเอามาเป็นเรื่องหนักใจเป็นเรื่องทุกข์ใจ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าตัวคุณเองก็ ไม่ได้มีความสุขที่จะไปอยู่กินหลับนอนกับเขา และเขาก็เป็น คนมักกะสันทำให้ต้องไป นี่แหละครับไปเปไปอะไรนี่แหละที่ทำให้คุณเองมีความทุกข์ใจแต่บางทีเราก็ต้องพูดกันตามตรงๆว่า คุณมีลูกสองคนแล้วก็บอกว่าไม่มีอารมณ์ทางเพศกับสามีแล้ว เรื่องอย่างนี้บางทีพูดยากนะมันเป็นปัญหาจุกจิกในครอบครัว ก็ต้องดูตามความเหมาะสมแต่ว่าผมดูตรงเนี้ยผมดูจากดวงของคุณแล้วคุณจิตคุณเป็นคนซึ่งมีพื้นฐานจิตใจที่โอเคอ่ะผมว่าคุณไม่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ ติดใจอะไรตรงนี้มากมายหรอกเพียงแต่อยากจะขอคำปรึกษา เท่านั้นเองว่า ดวงตอนนี้มันเป็นอย่างไรแต่จริงๆผมเชื่อว่าคุณเองก็ไม่ได้ติดใจตรงที่เขาไปมีตรงอื่นเท่าไหร่หรอกนะฮะเพราะว่าผมดูแล้ว ในดวงของคุณมันมีดาวที่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของดาวคุณธรรมอยู่ในดวงคุณน่าจะไปทางพระทาง พระเจ้าอะไรมากกว่า นะครับแต่เดี๋ยวปัญหามันจะคลายปัญหาจะคลายตรงนี้ก็คงมันจะไม่ใช่หมายความว่าเขาอาจจะคงไม่ได้ไปหยุดมีทำไงได้ฮะผู้ชายคือคุณไม่ได้มีกับเขาเขาก็ไปมีกับคนอื่นอ่ะทีนี้คุณบอกว่าเขาไปมีกับเสมียนที่ต่ำกว่าก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวคุณก็คงจะค่อยๆคลายไปแล้วคงจะไม่อยากจะเอาอะไรมายุ่งยากหัวใจมากอ่ะคงจะเมนเทนหรือว่าพยายามที่จะไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆมากกว่านะครับ โอเค กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลา